แล้วก็ หลังจากเกิดเหตุที่มี ผู้ที่เสียชีวิต ใน ขณะที่อยู่ใน การควบคุมของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ ต่อมาก็ มีข่าวในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ มีการ เสียอ้างว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายแล้วก็เป็นคลิปเป็นอะไรออกมาซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง ทาง ฝ่ายสอบสวนนะครับ ซึ่ง นำโดยท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ได้ออกหมายจับไป เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับหมายจับข้าราชการทั้งหมดเจ็ดคน ซึ่งตอนนี้เนี่ย อยู่ที่อยู่ในความควบคุมของ พนักงานสอบสวนที่นครสวรรค์แล้วห้าคน แล้วก็ผู้กำกับโจ้ก็อยู่ที่นี่ คนที่หกส่วนคนที่เจ็ด กำลังขึ้นเครื่องบินมาจาก จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ครบทั้งหมด ก็อยากจะเรียนว่าการจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี เราก็ พยายามทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด เราเอาทุกคนเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น แต่อย่างน้อยนะครับก็ให้เห็นว่า เราไม่เคยปกป้อง แล้วสังคมตำรวจ องค์กรตำรวจ นะครับจะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมา ในนามของ องค์กรนะครับของตำรวจทุกคน เราก็ขอโทษกับพี่น้องประชาชนที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ แต่ผมยังยืนยันนะครับว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้ ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี ไม่เคยมีใครที่ทำผิดแล้วหลบหนี ไปได้แบบลอยนวลอย่างนั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเรา ดำเนินการเกือบทั้งหมด ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน ตั้งแต่ผบ.ตร.ลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด ก็ต้องถูกลงโทษ นะครับก็อยากให้มั่นใจ แล้ววันนี้ รายละเอียดผมเชื่อว่าก็อยากจะฟังจากปากของผู้ที่ เขากระทำ ซึ่งเราไม่มีนโยบายในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะใช้วิธีโฟนอินเข้ามา ถ้า ผู้สื่อข่าวท่านไหน สนใจจะถามนะครับก็อยากจะให้ จัดระเบียบ นะว่าใครก่อนหลังอะไรยังไงกันนะครับแต่เชื่อว่า เชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นมืออาชีพอยู่แล้วนะครับก็คง คงจะจัดการกันได้นะครับเดี๋ยวก็ จะให้ทาง เจ้าที่เขาต่อโทรศัพท์ให้ <coughs> มันต้องอย่างนี้ใช่ไหม โจ้โจ้ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
เอ่อตอนนี้ ทางเนี่ยเนี่ยอยู่ในห้องแถลงข่าวนะครับเสียงของโจ้เนี่ย
ได้ยินครับท่านครับ
ก็มีการถ่ายทอดออกไป
ครับ
ทั่วประเทศออกสู่สาธารณชน นะเมื่อพี่น้องสื่อมวลชนอยู่นี่จำนวนมากมายนะครับ
ครับ
ก็อยากจะเตือนก่อนว่าสิ่งที่โจ้พูดเนี่ย
ครับ
มีคนฟังนะมีการถ่ายทอดสดออกไป
ครับครับรับทราบครับ
นะโจ้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย
ครับ
มันเป็นพยานหลักฐานยันตัวเองได้นะในชั้นศาล นะไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญาหรือทำด้วยประการใดๆให้มาพูดนะเข้าใจใช่ไหม
ครับมีทนายแล้วก็มีตำรวจอยู่ด้วยครับ มีครับ
มีทนายความส่วนตัวอยู่ด้วยนะ
ใช่ครับมีทนายความส่วนตัวแล้วก็มี เอ่อ ตำรวจอยู่ด้วยครับ
ครับก็เดี๋ยวเชิญพี่น้องสื่อมวลชนจะสอบถามนะโจ้เต็มใจจะตอบคำถามไหม เดี๋ยวถ้าพี่น้องสื่อมวลชนสอบถามเนี่ย
ได้ยินครับท่าน
เต็มใจตอบไหม
เต็มใจตอบครับขออนุญาตให้การในชั้นศาลแต่ว่าผมจะเล่าข้อเท็จจริงให้ฟังที่เป็นจริงคือ ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมงมียาไอซ์หนึ่งกิโลแล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่นถึงสองหมื่นเม็ด ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลยเห็นว่าเป็นเคสใหญ่ผมก็เคยลงก็ลงไปดูพยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริงผมผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้องแต่สิ่งที่ทำไปอ่ะต้องการ เอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติดที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ ส่วน ลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้วผมขอรับผิดแต่ผู้เดียวครับเพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับทำเราทำเพื่อ เราเพื่อต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ อ๋อไม่ไม่มีครับไม่มีการครับผมผมเอาถุงคลุมเขาจริงๆก็เจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้าแต่เขาเอามือมาฉีกจะพยายามฉีกถุงผมเลยเลยจะต้องมัดเขาแล้วและหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้นไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ ไม่เคยครับครั้งแรกครับ
แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้านนะคะข้อเท็จจริงเป็นไงคะ
ไม่มีเสียงนี่แน่นอนครับผมสาบานกับพระพระที่คอให้คอได้เลยครับไม่มีผมไม่เคยชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็ตกใจไม่ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าเพราะว่าจริงๆว่าตอนนั้นที่เห็นจริงๆเนี่ยเขาเหมือนสลบไปเพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับแล้วมันเหมือนอ่อนเราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลยแล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับ
แล้วได้แจ้งกับหมอ
อ๋อเสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ยพอดีคุยกับแฟนเขาเนี่ยเขาเขาเขามีการเสพยาแต่ละวันประมาณเยอะจริงๆครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้นอนนอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยครับก็เลย
เอ่อผู้
คาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจากจากจากการเสพยาครับ ตรงนี้คือผมยอมรับว่าผมผิดผมยอมรับว่าผมผิดแล้วก็ยอมรับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไรจะจำคุกผมตลอดชีวิตผมยอมรับผิดทุกประการแต่ผมขอให้การว่าผมไม่ได้มีเจตนาฆ่าน้องผมมีเจตนาตั้งใจที่จะทำงานครับทำงานเพื่อประชาชนไม่ให้ ลูกหลานประชาชนติดยาเสพติดครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขออนุญาตสอบถามว่าสิ่งที่ผู้กำกับโจ้ทำเนี่ยตกเป็นข่าวดังไปทั่วโลกเนี่ย ผู้กำกับโจ้อยากจะเอ่อผู้กำกับโจ้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจที่ตั้งใจทำงานเนี่ยผู้กำกับโจ้อยากจะพูดอะไรไหมครับที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจเสียหายครับ
ครับอันนี้ครับอย่างแรกผมต้องกราบขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคนเลยครับผมอยากจะพูดตรงนี้ว่าผมตั้งใจทำงานจริงๆครับแต่มันพลาดไปผมไม่ยอมรับในสิ่งที่ผมผิดพลาดครับอันดับที่สองผมต้องกราบขอโทษคุณพ่อคุณแม่ น้องด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วก็ แล้วก็ใจจริงๆก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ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 การที่เราไป คุมหัวเพื่อจะต้องการข้อมูลเอายาเสพติดครับสามเนี่ยผมกราบขอโทษท่านผบ.ตร.และตำรวจทุกคนนะผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจยังมีดีๆเยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ
ผู้กำกับโจ้ครับใน
แต่ตำรวจส่วนใหญ่ดีก็มีเยอะครับ
ผู้กำกับโจ้คะ
ผู้กำกับโจ้ครับในส่วนที่มีกระแสข่าวมาว่ามีการตบทรัพย์ซ้อนตบทรัพย์เนี่ยตรงนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ
ผิดเองครับ อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์อันนี้ผมยืนยันครับว่าไม่มีการตบทรัพย์ไม่มีแน่นอนครับ
ทนายโจ้คะแต่พอหลังจากนั้นที่ผู้ต้องหาเขาเสียชีวิตอะค่ะทำไมเราถึงไม่ทำข้อเท็จจริงนี้ให้มันถูกต้องล่ะคะ
ข้อเท็จจริงนี้ก็เราคือเราไม่รู้ว่าเราก็ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็ปรึกษากันว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็เลยคิดว่าแจ้งพ่อเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันว่าจะเอายังไงดีอะไรเงี้ยครับ
ปรึกษากันเป็นเดือนเลยเหรอคะ
ไม่เป็นเดือนครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับ
ผู้กำกับโจ้มีการข่มขู่พ่อหรือว่าให้ผลประโยชน์กับพ่อของผู้เสียชีวิตไหมครับ
ไม่มีครับผมให้ อย่างเดียวคือช่วยทำบุญงานศพไปสามหมื่นบาทครับเท่านี้ครับ
จากคลิปจะเห็นว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเอาน้ำใส่สาดใส่ผู้ต้องหาที่สลบอยู่ทำไปเพราะอะไรคะ
ใส่อะไรนะครับ
ที่สาดน้ำใส่ผู้ต้องหาที่เขาสลบไปแล้วอะค่ะ
ผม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 นึกว่าสลบก็เลยต้องเอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับเอาผ้ามาเช็ดก่อนแล้วพอเอาผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่นก็เลยเอาน้ำเพื่อให้เขาตื่นนะครับเราก็ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่ถูกเพราะเราไม่เคยเกิดเกิดเจออาการอย่างนี้ก็เคยคิดว่าน้องเขาแค่น็อกไอ้คือแค่เหมือนสลบไปหรืออะไรหรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลยด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ
อ่ะ
ได้ครับผมมีเอกสารรับรองทุกอย่างครับเป็นทรัพย์สินที่ถูกต้องครับผมยืนยันตรงนี้แล้วก็มีเอกสารพร้อมทนายที่จะเอาไปยื่นให้ให้ถูกต้องหมดครับ
ที่ผ่านมาผู้กำกับก็เป็นคนที่ทำคดีเรื่องยาเสพติดเคยมีลักษณะของการกระทำลักษณะนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีครับไม่ชัดครับ
คือเคยมีความพยายามในการที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากผู้ต้องหาโดยการกระทำซ้อมทรมานแบบนี้หรือเปล่าคะ
ขออีกทีนะครับไม่ชัดเลยครับ
เคยมีการซ้อมทรมานผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ
ไม่มีแน่นอนครับผมไม่เคยลงมาเลยครับตั้งแต่ผมทำงานนครสวรรค์ผมตั้งใจทำงานมาตลอดผมไม่เคยลงมาอันนี้เป็นเคสแรกเนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่แล้วก็ทราบว่า ของเหนือของมีเยอะแล้วก็เจ้าของของอีกทีเป็นเป็นผู้ค้ารายใหญ่มากครับในภาคกลางครับ ไม่ไม่ใช่ครับเป็นการตัดสินใจของผมคนเดียวครับลูกน้องไม่เกี่ยวทุกคนครับผมเป็นคนสั่งลูกน้องก็ห้ามผมแล้วแต่ว่าผมตอนนั้นอยากอยากทำงานครับยอมรับว่าใช้ทำไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการครับ
ผู้กำกับโจ้ครับขอโทษฮะถามว่าทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบในการกระทำครับ
เออใช้อะไรนะครับ
ใช้ถุงพลาสติกหกใบในการทำครับ
มันไม่รู้จะตอนแรกจริงๆอ่ะถ้าพูดกันตรงๆคือผมต้องการปิดหน้าผมเพราะผมไม่อยากให้เห็นหน้าผมตั้งแต่แรกครับ
ผู้กำกับโจ้ไปเอาวิธีการแบบนี้มาจากไหนครับ
คือไม่คือไม่ได้ไม่ไม่มีเคยคิดว่าจะมีวิธีการมาจากไหนคือเจตนาตอนแรกมันคือต้องการปิดหน้าตัวเองครับและหลังจากนั้นเขาดิ้นผมก็เลยต้องไม่อยากให้เขาเห็นหน้าผมครับ
ผู้กำกับโจ้พูดมาตลอดว่าไม่ได้เจตนาแล้วทำไมหลังเกิดเหตุถึงได้ถอด
ขอขออีกทีไม่ได้ยินครับไม่ชัดครับ
ถอดกล้องวงจรปิด
ครับ ครับไม่ไม่ไม่ชัดเลยครับ
ทำไมถึงมีการถอดกล้องวงจรปิดคะ
ถอดกล้องวงจรปิดออกคะหลังจากที่
อ๋อ
เกิดเหตุนะคะทั้งที่ก็แถลงข่าวบอกว่าไม่ได้มีเจตนา
การที่ถอดกล้องวงจรปิดตรงนี้ผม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 ยอมรับผิดครับเพราะว่าตอนนั้นก็บอกตรงๆว่ามันมันเกิดเหตุแล้วมันช็อกครับผมก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ผมก็อายุน้อยแล้วก็ประสบการณ์น้อยก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้ดำเนินการผมเป็นคนสั่งเองครับ
แต่ถ้าดูประสบการณ์คือเป็นถึงผู้บังคับบัญชาในสถานีอย่างเงี้ยค่ะการถอดกล้องวงจรปิดออกเนี่ยมันก็ไม่ใช่วิธีทางที่จะต้องถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะดูฟังไม่ขึ้น
บางกล้องมันแต่แต่จริงๆที่ของบางทีมันมีมันจะมีกล้องบางตัวเสียซึ่งผมผมว่าสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เลยเอ้ยไหนๆก็ไหนๆก็ผมก็เลยบอกให้ถอดเลยครับ
แล้ว
ผู้กำกับรู้ไหมครับว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้อง
ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดในห้องไม่ทราบว่ามีครับ
ครับขอคำถามสุดท้ายครับ
หลังจากเกิดเหตุเนี่ย ได้มีหมายถึงว่าเราได้มีการบันทึกจับกุมเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ยเรามีการปิดบังไหมครับว่า เขา เป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเป็นผู้กระทำครับ
เอ่อผมไม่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 เข้าใจคำถามขอใหม่อีกครั้งครับ
อ่ากรณีนี้เรามีการการควบคุมตัวเข้ามามีการบันทึกจับกุมมาไหมครับ
ตอนนี้เราเรามีการมีการไม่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 ถึงกับมีการควบคุมเหมือนเชิญตัวมาเพื่อจะเอ่อสอบถามข้อมูลเพราะเนื่องจากเราไม่เราเราเราเห็นภาพในวิดีโอในที่เราคุยกันเป็นภาพถ่ายซึ่งถ่ายใหม่ๆประมาณสองชั่วโมงกว่าตอนนั้นแล้วมีขึ้น location เป็นที่บ้านของเขาแล้วเวลาก็ไม่นานครับ
ผู้กำกับโก้ผู้กำกับโจ้รู้สึกยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ
ผมขออนุญาตด้วยความเคารพนะครับท่าน
ขออนุญาตหยุดเท่านี้นะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ผมขออนุญาตให้การเท่านี้ครับ
เอ่อไม่ไม่ไม่พอแล้วครับเพราะว่าเอ่อผมต้องกราบขออภัยคือ หลายอย่างมันเกี่ยวข้องกับการดำเนินคดีนะครับก็ผมคิดว่าแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ไว้ทีหลัง นะครับ ไม่งั้นก็ มันจะเสียหายกับรูปคดี ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมดก็ก็เจ๊ง นะครับไม่ต้องดำเนินคดีส่งฟ้องตอนนี้เลย หรือไม่ส่งฟ้องเลยแล้วแต่ คุณอยากเอายังไง แล้วก็ผู้บังคับการนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งที่ ที่ในคำสั่ง สี่หนึ่งศูนย์ ก็พยานหลักฐานเนี่ยมันมันมี ข้อมูลตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ที่สื่อมวลชนได้รับทราบอยู่แล้วในส่วนนี้เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้สอบปากคำไว้ทั้งหมดแล้วรวมถึงความเห็นที่ ทางสื่อมวลชนสงสัยในเรื่อง ประเด็นของ การ ใช้ดุลพินิจของแพทย์ที่ยืนยันว่า มีผลตรวจ ปัสสาวะ พบสารอีเฟดรีนนะแอมเฟตามีนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นการตรวจจากการ รับการร้องขอของพนักงานสอบสวน ในการที่จะผ่ากระเพาะ ปัสสาวะของผู้เสียชีวิตในวันที่เจ็ด นะครับ แล้วก็หลังจากผ่าตรวจแล้ว นำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะของผู้เสียชีวิตไปตรวจถึงพบสารดังกล่าวนะครับถึงได้ลงความเห็นเช่นนั้น นะครับซึ่ง ผลที่จะออกมาเป็นทางการก็ก็จะส่งมาให้กับพนักงานสอบสวน ในส่วนที่ <coughs> ขั้นตอนในในการที่ ส่งมาแล้วก็มีประเด็นถึงการพูดเกี่ยวกับว่า มีเจ้าที่บอกกล่าวอะไรก็ตามเนี่ย ทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้แนวนโยบายอยู่แล้วว่าให้สอบสวนหาข้อเท็จจริงในทุกประเด็นเพื่อที่จะตอบกับสื่อสังคม ให้ ให้สิ้นข้อสงสัยให้ได้นะครับ ตรงนี้ขอให้ให้เชื่อมั่นว่าทางทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยทำอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่ได้มีอะไรติดขัด เบื้องต้นคงต้องนำตัวไปที่นครสวรรค์ก่อนเนื่องจากว่าคดีนี้ยังยังอยู่ในอำนาจการสอบสวน ที่นั่นแต่ว่าในคำสั่งของ สี่หนึ่งศูนย์ ที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่งตั้งเนี่ยคณะทำงานที่มีอำนาจในการสืบสวนสอบสวนก็สามารถดำเนินการได้ครับ
ครับ ในส่วนของสารวัตรโจ้ เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้ ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะฆ่าตัวตาย ผมก็บอกไปบอกว่า มึงตายแล้ว สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร ถ้าเป็นลูกผู้ชายจริง กลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำ กลับมาชี้แจงสังคม ถ้า คุณเป็นตำรวจ คุณต้อง มีเกียรติ ผิดก็ต้องยอมรับผิด หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย เขาก็บอกว่า พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี ผมก็ได้นำเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกซึ่งท่านผู้บัญชาการก็ได้นำเรียนผบตร ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่าถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า ผมบอกกำลังไป เขาก็ถามว่าถึงไหนแล้ว ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง เขาก็บอกว่า สี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข พี่ยืนคนเดียวนะ อย่ามีอาวุธนะ ผมบอกได้ ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข ประมาณ สิบห้า นาทีก็มีรถเก๋งสีขาว ก็มาจอด ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย ก็เดินมาหาผมเขาบอกพี่ครับผมโจ้ ผมหันมาอีกทีรถเก๋งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว ก็เลยไม่ได้ดูเลขทะเบียน เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนสุขทำบันทึก ลงประจำวัน แล้วก็ได้นำเรียนผู้บังคับบัญชาเพื่อรายงานท่านผบตรทราบ แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
อันนั้นเดี๋ยวอยู่ในประเด็นที่ต้องขยายผลต่อนะครับ ก็อะไรที่เป็นข้อสงสัย ทางท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้นโยบายอยู่แล้วว่าให้ ทีมงานเนี่ยให้ดำเนินการ รวบรวมพยานหลักฐานสอบสวนให้ได้เป็นที่ประจักษ์และตอบข้อสงสัยต่อสื่อมวลชนและประชาชนได้
นะคงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ